สวัสดีครับพวกผม ChyZii เหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่เล่น Hunger Game มาMinecraft Hunger Game ของเซิร์ฟ Hypixel นะครับ สำหรับคนที่จะถามว่าเล่นเซิร์ฟนี้ยังไงเหรอครับโอเคงั้นก็บอกเลยต้องมี ID แท้เท่านั้นนะฮะ มา shop มีอะไรซื้อบ้างเอ่ย อัปเดตดีปะมีตังค์อยู่แค่30 บาทไปทำอะไรได้ นะไม่เอาดีกว่า เราไปเล่นดีกว่าครับ เนี่ย โอเคแล้วก็รอต่อไปนะฮะ ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้ตอนนี้แล้วกันโอ้นี่แบบเธอต้องเล่นปะ เป็นแบบเธอต้องเล่นนี่คือสุดยอดมากเลยเนี่ยอลังการนะฮะ ตอนนี้เป็นระบบทีมนะ random ผม random ดีไหมหรือจะหาใครดี เอาคนที่แบบจำง่ายๆอ่ะจำ skin ง่ายๆแล้วไม่ฆ่ากันอ่ะ ปัญหาคือมันจะเริ่มมาด้วย <laughs> ยังไม่ได้เลือกเพื่อนเลยเดี๋ยวจะเลือกบันดี้นะบันดี้ถ้าเสียงแปลกๆไม่ต้องตกใจครับเพิ่งตื่นนะ โอเคก็มีคนหาโทรหาไมค์ครับกันเยอะจังนะมา cast แล้วนะจ๊ะ โอเค อยู่ไหนวะ คน skin นี้ก็จำได้นะ skin หมูป่า ไม่ต้องละงั้นก็สุ่มเอาแล้วกันจำชื่อคนในนี้เอานะ จำให้หมดจำ นะจำ โอเคได้ใครเป็นเพื่อนเลย มิสเตอร์นูเฟส ไหนวะมิสเตอร์นูเฟสนี่ไงสวัสดีเพื่อน ทีมเดียวกัน แต่ผมว่าไปตามเขาดีกว่าเฮ้ย Archer สาย Archer เดี๋ยวเฮ้ย Archer แมวลืมไปเซิร์ฟต่างประเทศเป็นสาย Archer สาย Archer เวลาสายที่โคตร เพราะว่ามันจะ lag ไงยิงทีนี่กระตุกนะขอไม่เอาด้วย โอ้ยดาบผม ไม่ดาบโอเคได้แล้ว เนี่ย โอ้ยมันตีกันแล้วโว้ยเฮ้ยพี่มิสเตอร์นูเฟส นูเฟสกูหาย นูเฟสอันนี้ damage 4 damage 4โอเค มิสเตอร์นูเฟส เฮ้ยมีคนไม่เก็บของเลย เฮ้ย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 นูเฟสปะนั่นนูเฟสปะเพื่อน นายใช่มิสเตอร์นูเฟสหรือเปล่า เอ้าเฮ้ยโอ้โหแมวแล้วแมวแล้ว <laughs> กูจะกลับมาเก็บรองเท้าอีบ้า โอเคครับ นูเฟสนูเฟสปะ มิสเตอร์นูเฟสปะวะ โอ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่ใครเนี่ยโอ้ยออกไปออกไป มันสู้กันไปครับผมเราไปดีกว่า ไปดีกว่าให้มันสู้กันไปไปดีกว่า โอเคสายกูมาแล้ว ความจริงไม่ต้องนะเพราะกูมีแล้วให้ตายเถอะ ไอ้ มาคอยเอาไปเกตแล้วกันผมเล่นสายไหนเนี่ยดีสุดละ เพราะสายธนูเป็นอะไรที่แหลกมากถ้าเป็นเซิร์ฟ full บิงก็เล่นสายธนูได้สบายๆฮะ ผมตัวชอบเล่นสายไกลๆหน่อย โอเคหมวกรองเท้าโอเคครบละ นะ คือยังไม่พร้อมบวกนะครับ บวกกับใครกลัวตายนะเพราะว่าผมมันแหลกนะ มีอาหารกินแล้วเว้ยมีหิวตายแล้ว น่าจะไม่มีใครนะ เฮ้ยรองเท้าเหล็กโอเคต้องการอยู่ มาผมอยากเจอมิสเตอร์นูเฟสอะจะบอกแล้วตายแล้ว ไม่ มิสเตอร์นูเฟสจะตายนะฮะ เฮ้ยเอา โอ้ยโอ้โหใช้สูตรนี้ ไม่เอาไม่เอาโอ้โหโอ้ยโอ้โหโอ้ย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 ซ่อนโอ้ยซ่อนเป็นไทเนียมแล้วก็ ของระเบิดเลย โอเคขออีกตามหนึ่งแล้วกันนะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมาถึงมันตีกูรัวๆเลย กูเจ็บนะเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยใจจุงเบย normal mode no kit mode no kit mode นี่แหละน่าเล่น no kit mode ก็ไม่แบบ ไม่มีสายอะไรนะอย่างงี้แหละหนุกกว่า โอเคนะฮะมาผมชอบเล่น no kit mode เขาเป็นสายไม่ต้องอัปเกรดต้องเติมอะไรมาก น่าเล่นน่าเล่น2 1 let's go ไม่มีทีมด้วยนั่นแหละดี ครับ โอ้ยแมปกว้างดียิ่งกว้างเท่าไหร่กูยิ่งแหลกเท่านั้นมา รอครับ5 4 3 2 1วิ่งสิครับรอหาอะไรไป กล่องนี้ก่อนเลยอย่างแรก เปิดดิ ธนูครับธนู โอ้โหโหได้โล่ได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้หมวกครับ ไม่มีสายอันนี้ไม่มีสายอะไรเลยนะครับผมมีธนูแล้วมีเพชรเก็บไว้ก่อนนะเปิดเพชรเอาไปครับเป็นดาบได้นะฮะ มันก็มีประโยชน์ ปัญหาคือเวลาเปิดกล่องมันต้องดีเลยครับมันเป็นธรรมดาของเซิร์ฟนี้อยู่แล้ว เดาเอานะ ขอลองยิงธนูหน่อยเป็นไง นี่เป็นไง นี่ถึงกูไม่อยากยิง ใครมันโทรมาวะ ยังไม่ว่าง นะก็อย่าไปสนใจเสียงโทรศัพท์ผมมาก ผมโทรมาตาม <laughs> โทรมาตามไปโรงเรียนนะฮะ อันนี้ไม่ได้เป็นวันหยุดนะเดี๋ยวน้องมาช่วยงานโรงเรียนโอเค มาเรารีบเล่นให้จบก่อนตอนนี้ผมจะไปละ ผมเริ่มรำคาญแล้ว จะโทรให้นักหนาเนี่ย อ้าวดับแล้ว โอเคเสือกหาไม่เจออีกกูนะโอเคมา ผมได้หมวกก็หมวกนี้ดีกว่านะโอเคมาไม่อย่างน้อยผมได้ ไอ้หำ มันอยู่ไหนเนี่ย ขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ อยู่บ้าน ไปอยู่แล้วล่ะ โอเค โอเคโอเค เอาแค่กระเป๋าไว้มั่งไม่ต้องเอาโรงเรียนไปเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะหรอก เออใช่ปากกา แค่นี้นะ อาบน้ำก่อน อ๋อโอเคครับมาละ หมวกปุ๊บ จึ๊บจึ๊บอะไรเลยเซ็กซี่ชื่ออะไรเมื่อกี้นี้ที่โยนไปช่างมันนะไม่รู้ของดีของไม่ดีโยนไปก่อน โอเคครับอันนี้ชื่อว่าเซ็กซี่เพลน <laughs> กางเกงเซ็กซี่ what the fuck มันคือกางเกงหาอะไรเนี่ย ชื่อมันก็อลังการแล้วปะ ใส่ทีนี่เห็นกางเกงในไหมเนี่ย ช่างเถอะทิ้งไปเถอะ โอเคครับปะ มา ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอคนสักคนเลยนะ แถบนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะเนี่ย มีกล่องเยอะอยู่กัน แต่กล่องโอเคมีของดีแหละ อุ้ยโอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคครับ นี่ไง เจอบันไดลงไปข้างล่างแล้วนะฮะว้าวว้าวว้าว ระวังแล้วระวัง โอ้โห กล่องที่ว่างเปล่าเรากลับที่เดิมใช่ไหม น่าจะกลับมาที่เดิมนะดูจากลักษณะ เอ๊ะข้างบนมีอะไรบอกด้วยเหรอ มีอะไรบอกด้วยครับผมไม่รู้เลยผมไม่เข้าใจ คือไม่เคยเล่นเซิร์ฟนี้ โอเคช่างเถอะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนมาเม้นบอกเองแหละ เม้นบอกนะไม่เม้นบอกกากนะเว้ยโอเค deathmatch อีกแล้วเหรอไม่ deathmatch โอเค เราอยู่ deathmatch deathmatch เราอยู่ deathmatch เว้ยเฮ้ยผมอยู่รอดถึงตรงนี้ได้ไงเนี่ย รอดมาถึงจุดนี้ได้ไง เนี่ย นี่ไอ้โดนด้วยไป มาดิ มาดิดิเออตายดาบโหดกว่า นี่ขนาด no crit mode นะเนี่ยปืนโอ้โหดาบเป็นชาร์จด้วยไอ้ยะ จากคลิปนี้เขาจบไอ้ที่เท่าไหร่วะผม ชายสี่ชายสี่ชายสี่ชายอ้าวกำ เดี๋ยวนะทำไมชายสี่ไว้ที่สองล่ะ ไม่นึกว่าจะเป็นที่สองช่างเถอะไม่เป็นไรนะครับก็สวัสดีครับขอจบไปก่อนครับไว้เจอกัน part หน้านะบ๊ายบาย